สวัสดีค่ะ ขจร ซื่อสกุล ประธานกลุ่มปลูกใจปลูกรัก ตั้ง ตั้งอยู่ที่ หนึ่งศูนย์เก้าทับหนึ่ง หมู่ที่แปด ตำบลนาลุเสน อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ปัจจุบันนี้เราทำในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ แต่แต่ว่าวันนี้เรามาคุยในเรื่องของการคัดแยกขยะนะคะ คือขยะของของเรานะคะ มีชาวบ้านร่วมด้วยแล้วก็มีร้านค้านะคะ มามามา ร่วมในเรื่องของการคัดคัดแยกขยะนะคะ ส่วนในเรื่องของการคัดคัดแยกขยะเราจะมีเด็กๆมาช่วยในในวันหยุด อ่าแล้วก็เราจะคัดออกมาเป็นขวดนะคะขวดน้ำ ขวดน้ำอ่าชนิดที่มีฉลากและก็ไม่มีฉลากหรือว่าเขาเรียกว่าขวดเพชรนะคะ ส่วนที่เป็นพลาสติกเราจะส่งโรงปูนนะคะ โรงปูนแล้วก็ถ้าเป็นขวด ขวดโค้กเราจะคัดออกมาทำไม้กวาดอย่างเงี้ยอย่างนี้นะคะ ขวดโค้กทำไม้กวาด ส่วนในเรื่องของพลาสติก เอ่อ เรา อยากจะอยากจะได้เพิ่มมูลค่าเออเพราะว่ามันมันมันมีมูลค่าน้อยแล้วก็ เอออยาก อยากให้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสิบนะคะมาช่วยในเรื่องการทำเครื่องมือในเรื่องของการผลิตน้ำมันนะคะ เราเราเลยก็อยากจะเอาตัวเนี้ยมาเพิ่มมูลค่าและก็เพื่อเป็นการให้ชาวบ้านนะคะมาช่วยการคัดแยกขยะเยอะๆในในเรื่องของการลดโลกร้อนนะคะก็อยากให้ให้ให้ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสิบเนี่ยนะคะมาส่งเสริมในเรื่องของเครื่องมือ ให้พวกเราได้ ทำในเรื่องของน้ำมันนะคะชาวบ้านจะได้มาช่วยกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ